กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุโขสุคนจ้า เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อจ้าทั้งเก่าและก็ใหม่เด้อค่ะที่เข้ามารับชมช่องเจสีสวัสดีตอนเช้าๆเช้าวันพฤหัสแล้วพี่น้องค่ะตอนนี้ขึ้นมาดำนาซอยยายขีบ้านใหม่พี่น้องเอ้ยแต่หาสิทันได้ดำพูยังต่อสายยางยังสูบน้ำตะอื้อตะแอะอยู่ยายลำไยกับพ่อใหญ่ดอกโอ้ย อันนี้คือนาเด้อค่ะ มีแต่ป่าเพก <laughs> นี่ละสิสูบดำตัวนี้ก่อน มี มี มีหนีมั้งขึ้นไปหนีกับหนีละพี่น้องเอ้ยแต่ครั้งนี้มีน้ำพอเจาะแจะอยู่ สบายดีสบายดี นึกว่าสูบซะตั้งแต่เมื่อวานแหละ
สบายดีพี่น้อง น้ำดำ
ลุยอีก ลุยอีก ใช้ใช้ครั้งใดก่อนเนี่ยนะ ครั้งนี้ก่อนบ่
มันเพราะว่ามีน้ำแน่ จะมีไว้สูบใส่เดือนสิบเอ็ด
คันนาคันนามีแต่ป่าเพกแคมวัดนะพี่น้องเอ้ยบาดหน้าแคมวัดอันนี้ก็เป็นอีกหน้า หน้าของเอื่อยในบ้านนั่นแหละมองอันที่เพิ่นเคยเฮ็ดประจำในบ้านนั่นแหละแต่ว่าปีนี้นะลูกชายเพิ่นมาเฮ็ดหน้าของเอื่อยลูกของป้านั่นแหละจ้ะเพิ่นมาซื้อไว้อยู่พี่อีกแต่กาสองตานี่ก็คือสิได้ปล่อยเลยโอ้ยสูบน้ำขึ้นมาบ่แม่นของไก่เด้อนี่นะกาก็งามงามสูบขึ้นมาใส่เทิงสุดก่อนนั้นมันก็ตายให้ยาวอยู่เด้ล่ะพวกนี้นะโอ้ยบ่ได้แม่นไข่น้อยเด้ล่ะอันนี้กาเพิ่นที่บ้านอยู่บ้านใหม่นะแต่ว่ามันยังน้อยก็งามอยู่เฮ้อเฮ้อเฮ้อขึ้นมาทางบ้านใหม่นั่นยังแห้งกันเติ้นอยู่พี่น้องเอ้ยพวกนี้ผู้เขาเจ้ายังแปะอยู่ยังบ่ทันได้ดำแต่จักดีเลยทางนั้นแบบว่ามันฝนบ่ตกนั่นแหละมันบ่มีน้ำตกมาใส่แต่ตอนนั้นมันก็เหือดแห้งหมดแล้วแถวนี้โอ้ยสมาปวดหลังแท้เด้เจ็บหลังข้างเดียวแขลดแขดแหลดเด้ โอ้ยวันนี้จะได้พนักงานกี่คนเนี่ยพี่น้องเอ้ยหวัดดีป้าใหญ่ๆ
สวัสดีพี่น้อง
สองไอ้น้องมานี่ก่อนโอ้ยป้าเป็นตะลมมาเลยได้นะเป็นตะงามอยู่ได้เนาะมันมันขี่เดือนหลาย
ได้ยินเขาว่าได้ให้
นี่บ่มีแต่สำนี้กับนี้กับนี้ถ้าผมมีบ่ผมมีเนาะทางลมผมมีมีตอน
เราเราว่านเอา
ฝากพุ
บ่หนาเด้แคมหัว
อ๋อนะมีคนบ้านอีกสิบกว่าให้ว่าซั่นเถียงไผซั่น
เสียงเงินในเยียบ
เออ
เขาโยมงานนี่
เนี่ยหน้าเขาเจ้าอยู่ไส
กับตะกี้กันเจ้านี่
เออ
ขายแล้ว
แต่ว่าหายังให้อยู่นั่นน่ะนะพ่อใหญ่ดอกไทยเดี๋ยวก็ได้ดำละตอนนี้หกโมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยขี่รถขึ้นมากระจอบขึ้นมาหนทางโอ้ยมันคุ้มอุกกาบาตอ่างทางใจโอ้ยมันลมใช่ปะนี่
เหยียบรถไอ้ดอกให้มันล่ม
อืมต้องไถเรียบเยียบรถเนาะ
ไฟห้ามห้ามมาโลด
มันลมแห้งเหยียบเอาบ่ต้องใส่ไถเหยียบเอาพวกว่ามันลมพี่น้องเอ้ยหน้าไปตักงามคักเลยตายแล้วพ่อใหญ่ดอกอ้าวลำบากอยู่ยังเฮ็ดเวียกอยู่คันลูกก็มีแต่ลูกสาวพอได้ลูกเขยกะได้เฮ็ดคือเก่าเอาอดเอานะได้เขยใหม่ <laughs> ซอยกันไปแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้คันอ้ายเอื้อยน้องบ่แล้วก็คือเก่าก็ซ้ำบ่แล้วคือเก่าเจซีก็ได้แล้วยังของพ่อใหญ่ลำไยอีกหน้าอยู่บ้านใหม่ให้ก็ยังหลายสิได้เที่ยวขึ้นมาซอยกันจะนี่ล่ะพี่น้องบ่แล้วก็ตะของก็ซ้ำบ่แล้วคือเก่าใครแต่มีน้องให้สูบน้ำก็ได้สิขาดก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยขายรถไถคันเดียวมันต้องได้มาเปลี่ยนคาดเปลี่ยนไถเมื่อยนี่ก็ใครแต่มีน้องชายนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังกะก่อนหมู่ <laughs> ลงดำหน้าบันคึมเธอไปก่อนหมู่มันตายพญารัตก็ไปตลาดเพื่อสิลง โอ้ยไม่ได้เศร้าปวดหลัง
ไทย
เห็นอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย บ่เห็น
มันเหลื่อมพูนตะเวน
มันเหลื่อมมันเหลื่อม
เอาไปดับของพูนนะครับ
มา
มาอีกแล้วพี่น้อง
ลุยต่ออีก ลุยต่ออีกท้องหนึ่ง
เก่งอีหลี
บ่แล้วบ่เลิก บ่เลิกบ่แล้ว
เก่งเก่ง น่าหลายทง
มันลมแท้
โอ้แข็งไว้เพียงหรออย่าง
แทงอยู่ว่ามันบ่แก่
มันมันปนดินทรายเด้ ทรายหนทางก็ตี
โอ้ หลังนี่นะ
แค่นะ
บัดสิก้มลงทำอิฐนี่
แถวนี้แล้วสิแสง ทราย
สู้สู้สู้ไม่ตายโอ้หอย มีหอยเด้อ โอ้ยขาขี้โบะแล้วกัน ดังเกิดไปอยู่ ไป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  เพื่อพ่อใหญ่ พ่อใหญ่รัดสิมา ประมาณเก้าโมงพุ่นละ เพื่อผู้สิ
มา
แล้วเวียกไผแล้วเวียกมัน
มาพอดีอยู่สองเพียน
ดำจังได้ลำใหญ่ เออดำไปสุดเลยเนาะ สุดเลยนะ โอ้ยแอวน่ะกระดันครอบแคบครอบแคบอยู่ อ้าวรอบซะโอ้ยหลังก็มาเก่งแต่เด้ มันยังบ่ทันได้อันยืด
คือว่าบ่ได้พักก็ได้บ่
บ่พักมันเจ็บแล้วอันนี้นั่น มันต้องใส่ตัวซ้อยแล้วขนาดนี้นะ หาว่า โอ้ย
หมอเสียอีกแล้วบ่
ไม่ไหว
หาคุณหมออีกแล้ว
บ่อยากฉีดยมฉีดยามันก็สิบ่ไหวแล้วขนาดนั้น เดี๋ยวนี้ก็จักจังไดว่า นักขึ้นมาอีกนะพาวิไปจัก
ดำ มาเห็นแล้วคุณ
ตัวเมื่อยพอเป็นไดเด้อตัวเจ็บนี่พออยากไหวนะคะ ยับมาพี่น้องเอ้ยยับมา มันถ้ามีมือกล่องค่ะ
ลมเกินแล้วตัดให้อยู่ว่า
ลมเกินก็บ่ดีพอ บังไฟผู้ใดอันนี้ โอ้ย ทรมานแท้ๆล่ะ
มาเข้า
นนนี่ นนนี่ยังบ่ลงมา
โอ้ยดำพงดอกคนนั้น จมปักมืออยู่ แล้วเกิด ขาดหอบเดียวพ่อโลก หาหกขวด มาเรามาเมิด มีกระติก
เบื่อมอยู่
จะมีเป็นจะ
น้ำมาดำนี่น้ำ
น้ำครับ ลุงที่อยู่เขาจะไปดำซอยลุง
ท่านแล้วบ่จุ่มนะกะ
ฮะ
ท่านแล้วบ่
แล้ว
ตากะ
เขาก็ดำเหมือนกัน
สูบน้ำเอาบ่
รถไถเพื่อน
ใครก็มีแต่สูบน้ำเอาพี่น้องเอ้ย บ่มีน้ำ ฝนบ่ตก
น้อยแล้วหลายทง
ไปทาฝนนี่ก็บ่แลจักเทื่อแล้ว
หลายทง บัดหน้าเจ้าของอันนี้เราดำก็
มื้อนี้มีแต่สูบน้ำอ้าวดำหน้าก็ได้ ใหญ่ๆหิวข้าวเลย สำเร็จไปหนึ่งให้พี่น้องเอ้ยรอบเช้า ผู้มาส่งข้าวคือยังบ่ทันมาเนาะ
เมื่อยแนมบ่
เมื่อยละไดเมื่อยแนมทางเลย เมื่อยแนมทางเลย
แนมแล้วก็มันจะใครเออ
ของเก่าออกของใหม่บ่ทันเข้าบ่
ออกช่อง
อ้าวมาเลย
แล้วจะเข้า
นี่ดอกคนไปขายทางเทิงก่อนพี่น้องเอ้ย ร้อนจริงๆ
เอาไผมาจุดใหู้นี่
ผ้ส่งข่าวเขาก็ลงมาพี่น้องเกือบเป็นกล้องเขาน้อยขาเอื้อยแล้วค่ะตอนนี้นะ แบบดำหน้าเพิ่นเลยลงมาช่วย
สบายดีพี่น้อง
ดำ
อ้าง
โอ้ย
หน้าหมู่ก็ช่วย
ทางใจ
มันนอนคงกระตื่นบักนนนั่น
โอ้ จนแปดโมงเอาไปปรุงผวานซะกัน
เออผมประมาณก็เบิ้ง
ก่อนอื่นเมิดเบิกนายค่ะให้ไปเพิ่นไปปรุงผวานซะกันเอามาข้ามเปียนั่นแหละไปปรุง
น้ำหวานนี่แหละ
เอาไปดอกมากินข้าวกันปั้นเช้ากันพี่น้องเอ้ย
เออ
มื้อนี้ยาย เจซีไปอันนั้นไปซื้อปิ้งไก่กับปิ้งอันนี้มา น้ำ
โอ้ยแนวกินนั่นเลยซั่วไก่นั่นเด้
ยายขีได้สวกไก่แบ่งซุ่มนั่นเด้ซุ่มนั่นกำลังมา
อืม
ยังอยู่เออกำลังมาตลาด
แต่ตลาด
มอบให้ซุเพิ่นโลดเฮ็ดกิน
บ่แม่นหยังดอกบักขามเปียกกับอันนี้กันไว้อันวันซันมันเซ็น
ฮอดเฮือนแหละ
จักหน่อยกำลัง
ขึ้นมาพี่แล้ว
ตัวนั้นก็แม่นบ่ในกระปุกน่ะไว้ก่อนนะ
เออ
บ่ ขึ้นมาพี่แล้ว
กำลังสิขึ้นมา
ยายนี่ก็จะขึ้นมาบ่
คืน เอาหลานเดี๋ยวนี้นะ
เออ ขึ้นมาเอาหลาน
ขึ้นอยู่มาอยู่เฮือนหาเบิ่งหลานหาหยัง
ใช้ข้าวกระปุกลงไปนะ
เออกินเลยแล้วได้บวงนี่
ใช้บ่วงมา
พวกนั้นก็ไปดำนาซอยลุงเลยพาอีควันบ่ได้มาอีก
ก็ย่าแหละไม่ใช้ก็ย่านี่แหละ
ทำไปนี่แหละนั่นก็มือสองมือก็แล้วพี่น้องเอ้ยเอาซอยกันไป
เมื่อซอยแล้วสิย่าเลย
คันอ้ายเอ้ยน้องบ่แล้วกับบ่แล้วคือเก่านะคะนางซีน่ะก็ได้
ไม่ช่วยกันจ้ะ
แนมแล้วแนมอีกนานมาแท
หิว้ข้าวอ่ะ เออคือมา
ต้องขน้อยขาเอื้อยเด้
ใบตองเลยฮะ
เอออยู่แถบนี้ก็ได้ต้องดิ
เอ๊ะมึงได้ที่สูงๆโอ้
ไม่ใช่แค่โทงไม่ใช่วะสวรรค์น่ะ
ลงรถนะนะจ๊ะ
โอ้ยแถวห่มไม้ห่มตอกนะครับบ่ได้นั่นมีน้ำอะไรนะ
บอกเพิ่น ช่วงจะตื่นอย่างงอกให้งามเข่ากระไดให้งามงามคือผู้มาดับซอยโอ้ยมืดบ่พี่น้องเลย
มันเจ็ดโมงนี่ดอก
อย่าว่าเจ็ดได้แปดเลย
แดดก็
เออมันโมโหหิวมันตายเลยได้
น่าจะแล้วให้นึ่งเนาะ
อ่ะ
ถ่ายหมู่ขึ้นไปกินพุ่นบ่วะ
ลูกหลานแล้ว
ขึ้นแล้ว เขาเพนก็ลงมากินพี่โลดข้านขึ้นข้านลง
เด้อ เจ้าให้เจ้าหน้าเออ
เอาสาดลงมาโลดยามตอนเพล
ตื่นลูกหลาน
มามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวน้ำกัน
ให้ดำหน้าแหละ
สัวไก่เอา
ว่า
ข้าวเช้า
กลางเดินรถเอาไปดอกของท่านมา
กินก่อนแล้ว
แห้ง
หิวแล้ว ช่วงนี้ถาบ่ได้แล้ว
บ่รอไปแล้ว
อย่าได้เฮ็ดให้เห็นนะ
อืม
เอาเลยเอาเลย
มันได้เห็นเขางาม
นั่งเกิด นั่งแบบคัก อื้อมือก็ กินข้าวน้ำกันพี่น้องกินข้าวน้ำกันดำหน้ายายขี้มือแรก
เลือดแหกมานเลยกินข้าวด้วย
แต่งตัวสวยกับแต่งตัวได้แต่มือเดียว
มื้อนี้วันหยัง
เครื่องมือเท่านั้นแหละค่ะ
มื้อนี้วันวันพฤหัสเนาะ
วันพฤหัส มือไม่มากกับมาดำหน้างอกๆคือเก่า
ได้ใช้ขวดน้ำคือบอกมาเมื่อค่ะนี่ค่ะ
โอ้ยสิกินหมดบ่นี่
ไปเจอไก่ยายขี
ไม่รู้ขอบ่ได้เฮ็ดอันเฮ็ด
ไป
นี่แก้วนี่ เอาลงมาเมื่อได้ครับพี่น้อง
กินก้อนพายดอก
ได้ใช้ไม่ได้แล้ว
น่าลืมจำ
จำไปเรื่อยๆอย่างนั้นก็ไกล
เอาเอา
นั่งปุ๊กนึงใช้เขามานะล้าง ซุปนักอะซุปนักอะฮะเขาให้กินเลยดิ
กินนม เราอยู่ผู้เดียวนอนนะเด็ด
อยู่กับอีหัวดำเลย
เอาผู้ดำขึ้นมาอ๋อ
<laughs> บ่ได้จักนะ มาเด้อพี่น้องให้กินข้าวแล้วกัน
ผู้ดำขึ้นมานอนน้ำนอน
เออนอนกดสดสด
กด นึกว่าขึ้นปักรองนั้นแม่
เอาไป
กินก่อนไปดอกนะไปดอกข้าม
เนี่ยนะ มันจะไก่ซื้อเมนูไก่เห็นไหมได้ ลาบกิน
ก็เปลี่ยนนี่แหละเนาะเอาสิกินแต่ไก่
เป็ดบ่
โอ้ยบอกแล้ว
กินเป็ดบ่
ว่าอยากก็เป็นพวกเนี้ย มันมัน
นั่นได้วะค่ะเธอว่าอันปิ้งย่าง ทานแบบพริกอีหยังไปแล้วก็ตำมะฮุ่งบ่ เป็นนั่นบ่
แบบอย่าง
โอ้ยปิ้งกันนี่ซื้อมาเลยปิ้งกะ
อย่าว่าอยากกินอันปิ้งอัน
ขึ้นไปแล้วคันนั่นมีหน่อไม้แต่ต้มหน่อไม้ไว้ให้คอยนะ
นั่นเลย
โอ้ยทำไมไม่ใช่
แกะแกะ
บ่
นอผม
ต้มรสคอยสิจะกินจำแจว
คือเห็นกระปุกน่ะสิ
อุ้ย
พวกนั้น
กระปุกน้ำพริก
เด้อ
มาหยิบ
เออขึ้นไปสิขึ้นไปต้ม
ให้แต่ยายแล้วอยู่อยู่บ่มาได้ยายกินข้าว
เราอยู่อยู่เราบ่ได้ยินดอกโอ้โห
เออ อยู่กับไป
อยู่กับลูกก็บ่ยอมผัวมีเมียแล้วกัน
กับพ่อไง
เพิ่นเอาเงินให้เช่าหาพัน มาไปซื้ออันแตงนัวกินเด้อวะ
เดี๋ยวมาลูกเอา
แล้วก็นบเอาเลย สาธุเด้อแล้วเอาไปให้
อยู่ผู้เดียวบ่
ให้ร่ำให้รวยเด้อเราให้เขาได้
อยู่กับลูกพี่น้องเอ้ย
อยู่กับลูกกับลูกบ่ได้มีครอบครัวเราก็ได้
ให้ลูกมันอยู่ไสใช่ยัง
เนี่ยนอนอยู่หั่นเด้
ตื่นอยู่บ่ สิบโมงแล้วก็ตื่น
อ่า เนาะ เห็นแต่หลักหัวหลักว่าก็ นั่งพาย
เอาไป อย่าดอก
ขายบ่
แล้วนะพี่น้อง
จักแล้ว
ลูก
ดีเขาจะเอาตรงนี้ให้
ลูกหลานแล้วนะไผเถอะ
เอามา ก็ซุ่มพญดอกนี่ลานละค่ะ อันนี้ก็พอจะล่าเนี่ยแม่เมื่อละ
อ่า เอาไอ้น้องกับจุ่มปัญญาดองนะบ่
เออลุงพรเมียลุงพร
พ่อใหญ่แดง อืม
ลุงพรนั่นอะ
ในพอพอในหยัง
ลุงพรน่ะน้องลุงประทิงบอกคืออ้าย
แล้วก็
อ้าย พี่น้องเขาปูนี่ของบ้านคูนี่เงาเดียวนั่นแหละ
อืม วงไทยอืม
ลูกแล้วมีจะคนเหรอ
ลูกประยมนี่
อืม
ช่อง ช่องกับผู้ชายหมด
อืมความนี้
อืมมีแต่ปู
เบิ่ง
ตะเคออยู่
มันจะผู้
ใครจะบ่ยมแล้วผู้บ่ยมอ้ายเบิ่งข้าก็ได้
คุณคูณบ่ แล้วบ่ได้เฮ็ดนาจ้ะ
เฮ็ดแล้ว
หากว่าสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดหน้ายายดอกหายแล้วเลย
เฮ็ดแล้ว
อืม ทางใจเนาะ มามา
อ่าไม่กินกันนะ ไม่จ้ะจะไปไวๆเด้อแม่ใหญ่ถึงมาเด้อ
อืม
แม่นหยัง
อยู่กับเอื้ออยู่ก็ได้
น้องเขาก็ตื่นเลย
แล้วเอามากินกับหยังบักเกลือ
กับแจ้วเฮ้ย
อ๋อ
<laughs> นี่นี่กินกับจั่วไก่
มาป่นกับไก่มัน เดี๋ยวแม่ง
มันนี้สิถ่ายน้ำสูบน้ำเลยพี่น้อง เพราะว่ามันไก่เพื่อมันสิเต็ม
บ่ได้เร่งขึ้นอีกนิดนึง
ได้อยู่แล้ว
ถ้าเขาสูบแต่
คือเจ้าสิดำแล้ว
เทิงลุ่มๆมันก็ไวกว่ากันเนาะ
ไล่ลงมา
มันเพราะว่ามันนักมันบ่อันนั้น
มันสูงเลยมันนำ
มันบ่ได้แห้งคักปานใด
อืมได้อยู่ดอก
บ่มันลงมาฝั่งนี้มันสูง
ก็ให้เนี่ยก็บ่ยาวปานใดหรอก ทางนี้ก็ยาวซื่อๆ
อืมยังอรอด
เอารอดแอดแดด
พี่น้อง
อแหลด
กินข้าว
มันก็ได้ให้หนึ่ง ง่ายๆอยู่เก่าอย่างสั่น
เฮาจะกินกองขน้อยค่ะเอื้อย <laughs> บ่ลงเข้ามาจากเทื่อบ่ยากแต่ตลาดนั่นนี่แหละเฮ็ดหยังก็ได้
ของเขาใหญ่กาเอื้อยแล้ว
ตื่นตื่นเจ้าสิไปไสมันว่าแต่เช้าแท้มันว่า
เพิ่น เพิ่น เพิ่นผู้ขึ้นมานอนน้ำน่ะก็คือมานอนสอใช่บ่
บ่ก็บ่ได้ชอเราก็ได้ หักขึ้นมานั่นเครื่องเอ้ยพ้นนั่นเลือกเอาเลือกเอาชามตู้
อืม
เฮาเอาเด้อตัวนี้ก็เอาตัวนี้เฮาก็เอาเด้อ
แปมเพิ่นสิใช้ได้
ได้มักตัวใหญ่ เอ้ยพ้นว่าเอาโลดเอ้ยพ้นว่า มึงนุ่งได้ก็มึงเอาไปนุ่งโลด ปันให้เอ้ยไม่นุ่งน้ำแน่หัว
พนักงานเขากำลังเดินทางมา ก็กลับจากตลาดพี่น้อง <laughs> ไม่ได้พักผ่อน <laughs> ตื่นไปตลาดตั้งแต่ตีสามตีสี่
อืม
งงมากมาดำหน้าต่อ
ใครว่าคือซาเล้งมาโทรบอกเรา
นอนน้อยเดียว
เฮ้ย เราเพื่อนเราสิมาเรายิงกินกับงัวเราอีกอยู่เฮือนบัดคืมกับ
เมื่อกับพญาคันเผื่อเบิ้งอยู่ข้างหน้าผมผูกไว้ที่ผมมือกัน
มาเลยมากินจงไว้ให้อยู่ดอกอยู่เฮือนผู้แนวกินจ้ะ สิเมื่อต้มอันหน่อไม้ให้เจ้ากินแล้วก่อนสิถือทิพเขาขึ้นเลย
แกแล้วก็ แกแล้วก็เฮ็ดเป็นฟานชิ้นใหญ่ๆเด้
อืม
เฮ็ดเป็นอันใหญ่ๆผ้าแล้วมันจัง
ว่าสิป้าอยู่นี่บ่เขา
วันนี้จะหวะเดี๋ยวหิวสั่นเลยดิโอ้
ขึ้นเลยแล้ว
เออก็สิเอาอันเมื่อเอาน้ำของน้ำแข็งยังลงมาเมื่อต้มหน่อไม้ซะก่อน
อืม ถ้ากระจิกลงมาครับ
ถึงถามไม่น้ำหัวบ่ขึ้น
อืม
ฮะ
เฮาบ่สุดๆมา
อุ้ยเครื่องบริอึด
เมื่อไหร่บอก
มันก็ได้จังได้พักผ่อน
บ่ได้มา
ก่อนจะนอนโดดแถวนี้ พักผ่อนสิค่ะ
เสียวสาดบ่
แล้วมาพูด
นอนชะห่ม
ข้านจะขึ้นแล้ววะ
นั่นไผ่พรมนี่เย็นกว่าอยู่ดอก
นอนอยู่วัดเด้อ
นอนวัดบ่
กินขนมอยู่วัดบ่ บ่มีบ่ขอขนมกิน มันจะพอ
มาได้
โอ้มันก็ได้ไว้อยู่เด้อ
ใช่ปะ
ไว้อีตั้งแต่จักโมงนี่จุ
ยามันน่าห่วงโม
เจ้า
อืม
เขาเมื่อยเขาก็ขึ้นโลด
บ่ได้คุ้มบ่
หาซื้อน้ำแข็งน้ำเขียงมา
อืมกินข้าวหมกบ่อึ
ผู้ใดก็ว่าขนาดนั้นก็แล้วก่อนหมู่แล้วก็โอ้ยสาธุมันแล้วแน่แห้งก็ยากแล้วว่ะ
น่ะ ก็ดำก้อนหมูก็แล้วก้อนหมูหรือบ่ข่าวว่าปล่อยจะบ่ เออ
เราเลยได้กล้าไม่ได้กับว่าเราเลยได้กล้ายกกล้าทุนน้องเรือว่าเสียดายโกโลกเอาแล้วว่ะ น้ำ น้ำนั้น เจ้าลงมาได้เนาะ ไปซื้อตัวน้ำแข็งเนาะ
มาอีกกระติกมีบ่
สิเอาน้ำแข็งใส่กระติกลงมา
เออน่ามีอยู่
โอเค พี่น้องเอ้ยเช้านี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ก่อนนะคะ มาลุ้นกันว่าสิเละบ่มื้อนี้
แล้วแล้วมัน
บ่แล้วบ่แล้วก็ย้อนน้ำนะคะ ถ้ามีน้ำมันก็นั่นอยู่ พนักงานเฮาก็สิหน่อยลงลดลงนะมื้อนี้เพราะว่าทั้งน้องบัวกับได้มา เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะพี่น้อง
แล้วดอก
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องประสุขสุขคนครับผมเป็นกำลังใจให้คือเก้าห้ามื้อนี้ก็
เอ้
ลุยกันจนซ้ำไอ้น้องนี่แหละ กำลังมากำลังมาพนักงานกำลังมา